บนเส้นทางดินแดนลัดเลี้ยวสู่ไพรเขียวที่ร่มเย็น มองเห็นไม้สูงลานตาหลากพันล้วนเป็นสีสันแห่งความอุดมสมบูรณ์ในวนาใหญ่ สถานที่แห่งนี้คือรางวัลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระราชทานไว้ด้วยพระเมตตา นี่คือบ้านขุนวิน อันเป็นแหล่งอาศัยและทำกินของราษฎรชาวไทยภูเขา เผ่าปากาเกยอ มาหลายชั่วอายุคน โดยมิได้ทำร้ายผืนป่าแต่อย่างใด แต่กลับรวมน้ำใจช่วยกันรักษาต้นน้ำลำธารไว้เป็นอย่างดี และความดีงามของราษฎรบ้านขุนวินนี้ ก็ได้ทราบถึงแม่ผู้เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา
คือพระองค์ท่านเนี่ยให้สำรวจว่าชาวบ้านที่อยู่กับป่าแล้วเขาอนุรักษ์ป่าได้ดี นะฮะก็เหมือนให้รางวัลชาวบ้านที่ดูแลรักษาป่า ก็ได้บ้านขุนบินที่ราษฎรเป็นกะเหรี่ยงนะฮะแล้วก็เขาดูแลสภาพป่า ที่ดีเราก็มาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเขาหาวิธีการว่า ชาวบ้านเนี่ยจะอยู่กับป่า จะอย่างเกื้อกูลกันอย่างไรในปี 43 พระองค์ท่านเสด็จมาดูพื้นที่ด้วยตัวเองนะฮะก็เลยตั้งพื้นที่ขึ้นมานะเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านขุนวิน
ในครั้งนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงพระราชทานพระราชดำริแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้านขุนวิน โดยให้เป็นไปตามความต้องการและความสนใจของราษฎรในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการรักษาสภาพชุมชนแบบเดิม ด้วยเหตุนี้ทุกหน่วยงานจึงได้สนองพระราชดำริด้วยการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและอาชีพที่มั่นคงให้แก่ชาวบ้าน
หมู่บ้านนี้ครั้งแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องข้าว ไม่พอกินเพราะพื้นที่ทำการเกษตรมีน้อยส่วนใหญ่ก็เป็นป่าก็อนุรักษ์ป่ากันไว้ครับแล้วให้กรมการข้าวเข้ามาดูแลเรื่องข้าวก็ปรากฏว่าผลผลิตที่ผลิตได้เนี่ย เกินจำนวนที่ความต้องการในการบริโภคในหมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะเหลือข้าว สำหรับพอขายได้แล้วครับจากหลังจากครั้งแรกนี่ไม่พอกินน้ำชาวบ้านเนี่ยมีน้ำจริงแต่ว่าห้วยอยู่ข้างล่าง นะครับประปาภูเขาตอนนั้นระบบยังไม่ค่อยดีก็ให้กรมชลประทานมาวางระบบประปาภูเขาซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็น้ำก็มีเพียงพอสำหรับการ ทำเกษตรในภาคฤดูร้อนด้วยซ้ำครับผมเรื่องด้านการเกษตรเนี่ยก็มาพยายามมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย รู้จักปลูกพืชผักสวนครัวไว้ใกล้บ้านเพราะในอดีตเนี่ยวิถีชีวิตเขาเนี่ยเขาจะปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาซึ่งมันไกลเพื่อว่าจะต้องการใช้ปุ๊บก็จะได้กินของสดๆเลยครับผม
ไม่เพียงแต่อู่ข้าวอู่น้ำหรือพืชผักเท่านั้นที่ชาวบ้านได้รับการส่งเสริมจากโครงการไม้ผลหลากหลายชนิดก็ปรากฏให้เห็นในทุกครัวเรือนที่ผู้คนถิ่นนี้เรียกกันว่าฟรุตแบงค์
มะแขวนนี่มันมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วในพื้นที่ป่าอยู่แล้วแล้วก็แทนที่ชาวบ้านจะไปเก็บหาในป่ามาเก็บหาของป่ามาแล้วก็เอาเม็ดมาขยายเพาะขยายแล้วก็แจกให้ชาวบ้านได้ปลูกในพื้นที่ของตัวเอง
ก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนะเมื่อ อุปโภคบริโภคน้ำประปาเนี่ยมัน ใหญ่ขึ้นก็ทั่วถือก็ได้ดี
เป็นความโชคดีของหมู่บ้านตรงนี้อีกอย่างนึงคือการวางผังการจัดตั้งหมู่บ้านตั้งแต่แรกนะครับผมคือมีการตั้งหมู่บ้านในเนินที่สูงกว่าพื้นที่ทำนา นะครับแล้ววิถีชีวิตชาวบ้านของที่นี่คือมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ไว้ใต้ถุนบ้านนะครับแล้วก็คอกสัตว์คอกวัวคอกควายไว้ใต้ถุนบ้าน เวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยขี้หมูขี้ไก่เนี่ยหรือว่าปุ๋ยธรรมชาติตรงนี้เนี่ยจะไหลลงมาตามร่องน้ำในหมู่บ้านแล้วก็ไหลลงมาสู่ทุ่งนาส่งผลให้การปลูกข้าวเนี่ยได้ผลดีแล้วก็ต้นข้าวที่สมบูรณ์โดยที่ปราศจากการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือว่าสารเคมี
การเกษตรแบบผสมผสานบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านขุนวินคืออาชีพหลักที่สร้างความพออยู่พอกินให้ทุกครัวเรือนและงานหัตถกรรมอย่างเช่นการทอผ้าก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับพวกเขาอีกทางและไม่ไกลกันนักนะคะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือโรงเรียนในป่าที่เต็มไปด้วยเด็กน้อยและยังใจดีชวนเดินเลาะคันนาสู่ป่าใหญ่เพื่อที่จะไปดูฝายต้นน้ำอันร่มรื่นชวนชื่นใจค่ะ บ้านขุนวินในวันนี้ได้กลายเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทุกประการก็ด้วยความร่วมมือที่มาจากจิตสำนึกอนุรักษ์หวงแหนในผืนป่าแห่งชีวิตทุกสรรพสิ่งล้วนซาบซึ้งในพระเมตตาที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้มิลืมเลือน